ไปเมืองไทยมานะคะ น้องหอมมีความรู้สึกยังไงบ้าง และได้ประสบการณ์อะไรจากเมืองไทยมาบ้าง หลังจากที่เข้าเมืองไทยไป 3-4 วันเลยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ของช่องน้องหอมทุกๆคนนะคะ ไมซุงค่ะนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็มาเปิดคลิปที่ข้างห้องอีกแล้วนะคะ ข้างรั้วนะคะ อันนี้คือห้อง อันนี้คือรั้วบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนกลางนี้เราก็ปลูกผักไว้อย่างที่พี่ๆหลายคนเคยเห็นนะคะ บางคนก็อาจจะเคยเห็นสถานที่ตรงนี้มาก่อน บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ว่ามีทั้งผู้ติดตามคนเก่าแล้วก็คนใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แล้วก็มาวันนี้นะคะ น้องหอมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะคะ ที่ไปเมืองไทยมานะคะ น้องหอมมีความรู้สึกยังไงบ้าง และได้ประสบการณ์อะไรจากเมืองไทยมาบ้าง หลังจากที่เข้าเมืองไทยไป 3-4 วันเลยนะคะ ก็ไปทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงความรู้สึกนั้นบ้างนะคะ เพราะว่าในคลิปต่างๆพี่ๆหลายคนก็เคยเห็นแล้วแหละ แต่ว่าในคลิปนั้นอาจจะไม่ครบถึงทั้ง 100% นะคะ ความรู้สึกนั้นก็เราอาจจะพูดไปไม่หมด เพราะว่าเราก็แค่แบบ ถ่ายไปบ้างมันยาวเกินเราก็ต้องตัดต่ออะไรเงี้ย แต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ ไปเมืองไทยได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ต่อด้วยตอบคอมเมนต์พี่ๆ FC หลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆนี้น้องหอมยุ่งงานมากนะคะ ไปโน่นไปนี่แบบแทบไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องหอมไม่ได้ตอบนะคะ แต่น้องหอมก็มากดใจให้อยู่นะคะ และน้องหอมก็อ่านอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราตอบก็คือมันใช้เวลานานเท่านะคะ ต่อหนึ่งคลิปก็คือมีคอมเมนต์ตั้ง 3 4 500 นะคะ มันก็แบบตอบทุกวันไม่ทันนั่นเองนะคะ เพราะว่าทุกอย่างการถ่ายทำตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยน้องหอมทำคนเดียว ตอบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยทำทุกอย่างคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็บวกกับงานบ้านที่น้องหอมทำทุกวันอีกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยแบบอาจจะตอบไม่ทันด้วยก็มีนะคะ ก็เลยจะมาขอตอบเป็นคลิปแทนเลยละกันนะคะ และตอนนี้นะคะน้องหอมจะมาพูดถึงความรู้สึกก่อนเลยนะคะ ที่ได้ไปเมืองไทยนะคะ ได้ไปเจออะไรมาบ้าง ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างนะคะ ก็มีทั้งเรื่องฮา เรื่องตลกนะคะ เรื่อง เครียด เรื่องน่ากลัวหลายๆเรื่องเลยนะคะ รวมกันในคลิปนี้เลยละกันนะคะ นี่ในวันนี้ก็คือจดมานะคะ ถ้าไม่จดมานี่คืออาจจะจำไม่ได้ เพราะว่าคอมเมนต์ก็เยอะเกินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยังไงอะความรู้สึกของเราที่ไปอยู่เมืองไทย 4-5 วันนั้น มันก็แบบมีหลายๆความรู้สึกแหละนะคะ ก็วันนี้มาทำเป็นคลิปเดียวเลยละกันนะคะ มาตอนนี้คือจะพูดถึงเรื่องความรู้สึกก่อนนะคะ คอมเมนต์เดี๋ยวเราไว้ตอนท้ายคลิปนะคะ ก็ตอนนี้คืออย่างแรกเลยขอพูดความรู้สึกที่น้องหอมอะไปอยู่บนสกายวอล์กนะคะ ที่บนสะพานกระจกนั่นแหละนะคะ ก็คือมาดูมานึกภาพนะคะ มาเห็นสภาพตัวเองในคลิปนะคะ ย้อนดูคลิปคิด ตัวเองที่ขึ้นไปอยู่บนสะพานแล้วก็น้ำตาไหลนะคะ ที่ปล่อยโฮกลางสะพานกระจกเลยที่แบบมีคนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มาคิดดูอีกทีหนึ่งมันน่าอายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำไมคือในช่วงวินาทีนั้นอะคือน้องหอมอะไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลย คือแบบ น้ำตามันแบบมันไหลมาเองทั้งๆที่แบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้รู้สึกว่าจะอายหรืออะไรเลยตอนนั้นนะมันคือความรู้สึกจริงๆที่แบบมันไหลออกมานะคะทุกคนก็คือแบบบางคนก็อาจจะคิดว่าน้องหอมแสดงเก่งนะเสแสร้งเก่งอะไรเงี้ยที่จริงมันไม่ใช่นะคะคืออันนั้นนะความรู้สึกจริงๆมันกลัวจริงๆนะคะคือที่จริงอ่ะน้องหอมพยายามไม่ได้มองลงข้างล่างนะคะแต่ว่าดวงตาของเรา36องศาหรือเปล่านะคะที่เรามองได้ไม่ว่าจะซ้ายขวาล่างบนเรามองเห็นหมดเลยนะคะถึงแม้ว่าพยายามไม่ดูแค่ไหนนะคะเดินไปมันก็ความรู้สึกของน้องหอมมาเหมือนเราจะตกลงไปยังไงก็ไม่รู้นะคะจนทำให้แบบน้องหอมอ่ะกลั้นไม่อยู่จนทำให้น้องหอมอ่ะร้องไห้ปล่อยโฮออกมาเลยนะคะเอาตามความรู้สึกจริงๆอ่ะน้องหอมอ่ะอยากจะร้องไห้แบบ แบบเอาแบบที่ใจแบบอยากจะร้องออกมาแต่มันร้องไม่ได้เพราะว่าเราโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือในวันนั้นอ่ะความรู้สึกของน้องหอมนี่คืออยากจะร้องไห้เต็มที่แต่ว่าไม่กล้านะคะก็คือแบบทั้งร้องไปหัวเราะไปนั่นแหละอย่างที่พี่ได้เห็นกันนะคะแล้วก็อันที่ได้เห็นในคลิปอะคือน้องหอมตัดไปเป็นบางส่วนนะคะที่จริงอะน้องหอมอยู่บนสะพานนั้นอะบนสะพานกระจกอะน้องหอมร้องไห้น้ำตานี่ออกมาเป็น 2-3 รอบเลยนะคะกว่าที่น้องหอมจะเดินไปถึงตรงกลางกว่าที่จะเดินออกเองเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะคะแล้วก็แถมแบบเพราะว่าเรากลัวนะขาก็แข็งไปหมดเลยนะคะพี่พลก็แถมยังมาแซวอีกไม่จูงน้องหอมไปอีกอะไรเงี้ยมันกลัวจนแบบมันแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็ในคลิปที่เห็นคืออาจจะไม่ได้น่ากลัวแต่น้องหอมในความเป็นจริงที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน้องหอมกลัวมากๆเลยนะคะแล้วก็น้องหอมมาได้ตัดออกเป็นบางส่วนเยอะเลยแหละตั้งแต่น้องหอมเริ่มแบบน้ำตาไหลเลยอันเนี้ยเราก็ตัดออกไปนะคะแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะก็เห็นเด็กๆเขาแบบวิ่งไปวิ่งมาแต่เรานี่คือตัวขนาดนี้แล้วคือแบบกลัวอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็กลับมาดูคลิปของตัวเองก็ตลกอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้คือความรู้สึกที่เข้าเมืองไทยและทำให้น้องหอมมาตกใจมากๆนะคะจนกลับมาแล้วแบบเป็นไข้เลยนะคะทุกคน <laughs> เป็นไข้ 2-3 วันเลยอะนะคะโอเคแล้วก็เอามาความรู้สึกอีกหนึ่งตลกนะคะความรู้สึกอีกที่หนึ่งหลังจากที่เราไปสกายวอล์กไปเที่ยวกันทั้งวันก็มาต่อด้วยที่เซ็นทรัลมาเซ็นทรัลก็เข้าในลิฟต์นะคะติดอยู่ในลิฟต์ 3-4 รอบเลยนะคะในคลิปนี้เรื่องนี้พี่ๆทุกคนก็ได้ทราบกันอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่รู้ข้อมูลทุกอย่างเพราะว่าเราไปอยู่ติดอยู่ในลิฟต์นะคะก็คือไม่ใช่เพราะว่าบางคนก็คือเคยเข้าเมืองไทยบางคนก็ไม่เคยเข้านะคะเพราะว่าญาติๆน้องหอมวันนั้นเราไปกัน10กว่าคนนะคะส่วนตัวน้องหอมเองก็คือเข้าเมืองไทยอยู่แล้วเคยเข้าอยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะคะว่าการขึ้นลิฟต์นั้นต้องกดยังไงปิดยังไงเปิดยังไงแต่ว่าในช่วงนั้นทำไมถึงไปติดอยู่เพราะว่าน้องหอมมัวแต่ถ่ายคลิปอยู่นะคะเพราะว่า มันไม่มีคนถ่ายให้น้องหอมต้องถือกล้องแล้วก็คือเดินตามเขาอย่างเดียวนะคะแล้วก็เอาเลยเอาตามเขาเลยเขาพาไปชั้นไหนเราก็ไปชั้นนั้นทั้งที่เราไม่ได้ศึกษาก่อนว่าชั้น A1 ไปโผล่ชั้นไหน A2 B2 B1 อะไรเงี้ยมันไปอยู่ชั้นไหนเราไม่ได้ศึกษาก่อนเลยนะคะและพี่ๆรู้ไหมคนที่กดลิฟต์คือใครนะคะคือญาติของน้องหอมที่อยู่ฝั่งไทยนั่นแหละซึ่งเขาอยู่เมืองไทยมานานแล้วนะคะเขาก็ไปมาบ่อยแต่ว่าในช่วงนั้นที่เราไปเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะคือไปแบบ10กว่าคนมันก็เลยวุ่นวายนิดนึงนะคะญาติๆก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรกดไปเลยไปโผล่ชั้นไหนก็อยู่ชั้นนั้นขอแค่ให้ได้เข้าในห้างก่อนเข้าในเซ็นทรัลก่อนอะไรเงี้ยก็คือลองกดไปพอไปครั้งแรกนะคะไปแล้วก็เจอลานจอดรถนะคะครั้งที่2ขึ้นไปอีกไปเจอไปโดนบนดาดฟ้าเลยนะคะ ทีนี้ไม่ได้กดลงอีกชั้นหนึ่งมาโผล่ที่ลานจอดรถอีกแล้วนะคะรอบที่4ก่อนนะคะเราถึงจะได้ออกจากลิฟต์นะคะอยู่แต่ในลิฟต์อย่างเดียวเลยนะคะก็ วันนั้นนี่คือฮากันใหญ่แบบความรู้สึกนี่คือไม่รู้จะพูดยังไงเลยติดอยู่ในลิฟต์อย่างเดียวเลยนะคะฮาสุดๆเลยนะคะเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่ง พี่เขยนะคะพี่เขยอีกคนนึงที่ซึ่งไม่เคยเข้าเมืองไทยมาก่อนนะคะแล้วก็คืออุ้มลูกของตัวเองไว้นั่นแหละคือทุกคนเราคิดว่ามันถึงแล้วเราก็เดินออกลิฟต์กันนะคะแต่ว่าพี่เขยไม่เดินออกแล้วก็ติดอยู่ในลิฟต์กับคนอื่นแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนอีกนะคะเราก็กังวลว่าเอ้าจะติดต่อกันยังไงแล้วพี่เขยก็ไม่รู้ภาษาไทยด้วยถ้าติดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกังวลใจนะคะแบบ มันฮาแล้วก็มันแบบวุ่นวายมากๆอ่ะคือเราครอบครัวไปครอบครัวกันแบบ10กว่าคนอะไรอย่างงี้นะคะมันก็คือแบบได้แบบความรู้แล้วกันนะคะความรู้แล้วก็แบบน่าอับอายหลายๆเรื่องเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ อันนั้นแหละก็ความรู้สึกของเราก็คือหาอีกอย่างหนึ่งพาครอบครัวได้เที่ยวเมืองไทยไปในที่ที่เขายังไม่เคยไปกันไปเที่ยวในเมืองหลวงไป เดินเที่ยวห้างนะคะก็หลายๆที่แหละนะคะมันก็คือดีอีกอย่างหนึ่งที่ได้พาครอบครัวเที่ยวกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ โอเคนะคะแล้วก็ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราส่วนตัวน้องหอมนะคะก็คือเป็นคนที่เราเข้าเมืองไทยก็จริงนะคะส่วนมากคือน้องหอมจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวตามวัดตามอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวน้องหอมคือเราเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะเราก็เลยไม่ได้คิดว่าเข้าไปวัดเราไม่ไหว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้คิดที่จะไปเลยนะคะก็ในรอบนี้คือญาติๆของเรานี่แหละนะคะก็พาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็คือได้ไป ที่แรกก็คือวัดร่องขุ่นนั่นแหละนะคะวัดร่องขุ่นนะคะซึ่งไปเห็นแล้วก็มันน่าทึ่งมากนะคะคือมันเป็นแบบ วัดที่สวยงามแล้วก็แปลกด้วยนะคะซึ่ง มันไม่ใช่มีแค่วัดเดียวนะคะ ทุกคนมีหลายๆวัดเลยประเทศไทยนะคะ การตกแต่งวัดเอ่ยการแบบอะไรเงี้ยมันจะแตกต่างจากบ้านเรามากบ้านเรานี่คืออาจจะบ้านๆแต่ว่าการชอบ ชื่นชอบอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตอนน้องหอมคือเราอ่ะจะชินที่เราเห็นวัดหรือโบสถ์ทางเนี้ยมันก็คืออาจจะธรรมดาสำหรับเราแล้วนะคะพอเราได้เข้าไปเมืองไทยได้ไปเห็นวัดต่างๆนานา ทางศาสนาพุทธนะคะทางเมืองไทยเนาะเราก็เห็นแล้วก็โอ้โหตะลึงมากแล้วก็แบบ ยังไงอ่ะมันน่าทึ่งอ่ะคือหลายๆอย่างเลยคือมันสวยสวยแบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะทุกคนมันก็คือแบบทำให้เราได้แบบเหมือนไปเปิดหูเปิดตาที่ได้เห็นโลกอันกว้างใหญ่นะคะเห็นแบบหลายๆอย่างสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเองนะคะก็ได้ เห็นแล้วก็ประสบการณ์ของน้องหอมก็คือหลายๆเรื่องเลยแหละนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่หมดนะคะประสบการณ์ของเราเราต้อง ไปเรื่อยๆเดินต่อไปเรื่อยๆเราถึงจะมีประสบการณ์มากพอนะคะแต่น้องหอมอ่ะคือบอกเลยว่าไม่เคย เที่ยววัดเมืองไทยมาก่อนเลยนะคะจนกระทั่งได้ไปเข้าวัดร่องขุนนี่แหละนะคะได้ไปสัมผัสถึงความสวยงามที่วัดเมืองไทยนะคะปกติเราไปมันก็คือปัดผ่านอะไรไม่ใช่ปกติเคยไปเมืองไทยนะคะจะเห็นว่าต่างๆเราก็แค่ขับผ่านไม่เคยจอดเข้าเลยอะไรเงี้ยพอเราได้เข้าไปสัมผัสข้างในนะคะก็จึงแบบทำให้เราชื่นชอบในสถานที่ที่ตรงนั้นแล้วก็แบบซึ่งมันแตกต่างจากบ้านของเรานั่นเองนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ความรู้สึกสุดท้ายแล้วกันนะคะความรู้สึกสุดท้ายนี่คือ ไปเข้าในถ้ำหลวง อันนี้คืออยากถามพี่ๆทุกคนเลยไม่รู้ว่าพี่ๆทุกคน รู้สึกแบบเดียวกับน้องหอมไหมนะคะคนโบราณเขาบอกว่าถ้าเป็นคนที่คิดมากจะเข้าถ้ำไม่ได้ถ้าเข้าถ้ำก็คิดมากนะคะอันนี้หนึ่งในนั้นคือน้องหอมเลยนะคะบอกเลยตอนที่ คลิปในล่าสุดที่น้องหอมไปเข้าในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะคือบอกเลยว่าเคยเข้ามาก่อนแหละแต่ว่าจำไม่ได้ความรู้สึกนั้นเพราะว่าแต่ก่อนนี่คือมันก็คือถ้ำธรรมดาที่เราเดินได้แค่ช่วงหน้าถ้ำอะไรเงี้ยช่วงหลังๆนี้คือตั้งแต่มีเหตุเกิดที่น้องๆทีมหมูป่าหายไปในถ้ำนะคะก็ กระแสก็มาแรงนะคะแล้วก็คือจนเรื่องราวนี้ก็คือดังไปทั่วโลกนะคะก็คือจนตอนนี้คือหาน้องๆเจอแล้วก็สถานที่ตรงนั้นก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันชื่อดังไปเลยนะคะแล้วก็น้องหอมเป็นคนที่คิดมากพอเข้าไปอยู่ในถ้ำนะคะทุกคนรู้สึกแบบน้องหอมไหมคือเราไปอ่ะมันรู้สึกว่าเหมือนแบบ ถ้ำจะถล่มมาถมหัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วก็ทั้งเงียบทั้งแบบมันคิดไปไกลอ่ะคิดแบบมันน่ากลัวไปทุกอย่างอะนะคะทุกคนแล้วก็น้องหอมคิดอีกอย่างหนึ่งในถ้ำหลวงมันก็ต้องมีอะไรลึกลับอยู่แล้วถ้าไม่มีคนน้องๆเขาอาจจะไม่หายแล้วก็อาจจะ ทีมกู้ภัยเขาคงไม่ต้องหาอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งเรื่องของภูเขานั้นก็คือมีที่ไปที่มาของขุนน้ำนางนอนด้วยนะคะ แล้วก็รูปร่างภูเขานั้นนะคะ ก็จะมีถ้าเราอยู่ไกลๆมองนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ารูปภูเขานั้นเป็นรูปของผู้หญิงนอนอยู่จริงๆเลยนะคะ ซึ่งมันทำให้เราคิดได้ไปหลายๆเรื่องเลยนะคะ พอ น้องหอมได้ไปอยู่ในถ้ำนะคะ มันก็เลยรู้สึกแบบ น่ากลัวไปทุกอย่างเลยนะคะ วันนั้นพูดนี่คือเสียงเบามากนะคะ แต่ว่าน้องหอมแค่ติดไมค์พี่ๆทุกคนก็เลยอาจจะได้ยินเสียงน้องหอมชัดเจนดี ตอนน้องหอมอยู่ในถ้ำนี่คือเหงื่อก็ไหลนะคะทุกคน เหงื่อก็ไหลแต่อากาศมันก็เย็นแหละ แต่ว่าเหงื่อมันก็ไหล มันก็แปลกอีกอย่างนึง ทั้งๆที่แบบ เป็นเพราะว่าเรารู้สึกกลัวเกินไปหรือเปล่านะคะ น้องใบหอมนี่คือบอกว่าหนาว แต่ส่วนตัวน้องหอมนี่คือข้างนอกอ่ะมันก็เย็น แต่ว่าเหงื่อนี่คือไหลอยู่เลยนะคะ ตามแบบปากตามอะไรพวกนี้คือเหงื่อเต็มเลยนะคะ ก็เลยแบบพอไปสุดที่เขาบอกว่าโถงที่1นะคะ พอไปถึงจุดตรงนั้นแล้วก็รีบออกมากันเลยนะคะ คือความรู้สึกของน้องหอมมาอยู่ต่อมันไม่ไหว มันรู้สึกกลัวไปทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้คำโบราณที่เขาพูดกันว่าถ้าคนที่คิดมากห้ามเข้าถ้ำ ถ้าเข้าแล้วจะรู้สึกคิดมาก <laughs> อันนี้จริงๆเลยนะคะ น้องหอมเจอมาแล้วประสบการณ์ของตัวเองนะคะ รู้สึกกลัวจริงๆนะคะ คิดไปหมดเลย คิดไปถึงไหนไม่รู้นะคะ คิดสารพัดสารเพเลยนะคะ <laughs> โอเคเนาะ ตอนนี้ก็คือเราพูดถึงความรู้สึกกันจบแล้วไม่พูดเยอะ ถ้าพูดเยอะทั้งวันก็ไม่หมดแน่นอนนะคะ และตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะมาพูดถึงเรื่อง คำถามนะคะ ที่มี PFC หลายคนถามเข้ามานะคะ หลังจากที่ไปเที่ยวเมืองไทยกลับมา แล้วก็มีคำถามหลากหลายคำถามเยอะมากนะคะ แต่ว่าตอบอาจจะไม่ทั้งหมด ทั้งมวลนะคะ บอกเลยน้องหอมวันนี้เลือกมาอยู่มีอยู่แค่ 6 คำถามนะคะ ซึ่ง 6 คำถามนี้จะเป็นคำถามที่ หลายๆคนถามเข้ามาบ่อยนะคะ แล้วก็เยอะนะคะ ก็เลยเลือกมาตอบเป็นในคลิปแทนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาคอมเมนต์แรกกันเลยนะคะ ที่มี PFC ของเราถามเข้ามานะคะ คือถามว่าน้องหอมไปเที่ยวเมืองไทยกลับมาสนุกไหมนะคะ อันนี้จะเยอะมากนะคะ ถ้าคนที่เข้าอ่านคอมเมนต์น้องหอมจะเห็นเยอะสุดนะคะ คอมเมนต์ที่บอกว่าน้องหอมไปเที่ยวเมืองไทยสนุกไหม เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เยอะมากนะคะ บอกเลยว่าสนุกมากนะคะ ได้ทั้ง อย่างที่เล่าไปเมื่อตะกี้แหละนะคะ คือมันดีอย่างหนึ่งที่ได้พาครอบครัวไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มนะคะ คือบ้านของน้องหอมมาเราไปกันทั้งบ้านเลย แล้วก็ล็อกประตูไว้อย่างเดียวไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ เราไปกันทั้งบ้านเลยนะคะ แล้วก็แถมได้ไปเจอญาติครอบครัวที่ฝั่งไทยด้วยนะคะ แล้วก็ได้พากันเที่ยวเป็นครอบครัวครอบครัวใหญ่เลยนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้ไปเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ทุกๆคนก็ดีใจที่ได้เข้าเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งในรอบ3ปีนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ก็อันนี้คอมเมนต์แรกจบไปแล้วนะคะ และคอมเมนต์ที่2นะคะ ต่อด้วยมี PFC หลายๆคนก็คอมเมนต์นะบอกว่ามาเที่ยวเชียงใหม่บ้างนะ มาถึงเชียงรายแล้วแล้วต่อด้วยเชียงใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่ามาเที่ยวกรุงเทพบ้างนะ น้องหอมจะได้ขายคอนเทนต์หลายๆเรื่องเลย แล้วก็พาครอบครัวมาเที่ยวถึงกรุงเทพจะได้เห็นเมืองหลวงจริงๆ คือกรุงเทพนะอะไรอย่างเงี้ยคือคอมเมนต์มาเยอะๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในคอมเมนต์นี้น้องหอมก็คือจะขอตอบเลยว่า น้องหอมไปถึง ไปได้สุด ไปถึงเชียงรายแล้วก็จริงนะคะ น้องหอมไปได้สุดนี่คือถึงเชียงราย เพราะว่าน้องหอมทำบัตรตม.มา ถ้าเราจะไปถึงเชียงรายเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือต้องทำใบ บัตรใบตม.ของเรานั่นแหละนะคะ คือถ้าเราไปถึงเชียงใหม่นี่คือคนละ 1,500 บาทนะคะ แต่ว่าเราไปแค่เฉพาะเชียงรายมันก็คือคนละ 500 บาทค่าตม.นะคะ ถ้าเราจะไปไกลกว่านั้นคือจะไม่ได้นะคะ เพราะใบในตม.ของเราที่เราทำไปเมืองไทยนะคะ เขาก็คือกำหนดไว้ให้เราไปถึงได้สุดก็คือในเฉพาะเขตเชียงรายเท่านั้นนะคะ น้องหอมก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปถึงเชียงใหม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าไปเชียงใหม่เราต้องกลับมาทำใบตม.อีกรอบนึง ซึ่งคนต่อคน 1,500 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ หลังจากที่คอมเมนต์นะคะ หลังจากที่น้องหอมกลับจากเชียงรายนะคะ ก็มีคอมเมนต์หลายคนที่บอกว่า ให้ไปเที่ยวถึงกรุงเทพบ้างอะไรเงี้ยน้องหอมก็เลยไปถามทางตม.ว่าถ้าน้องหอมจะไปเที่ยวที่กรุงเทพนั้นนะคะ ต้องใช้ ใบตม.นี่คือสามารถไปได้ไหมนะคะ แล้วก็ต้องใช้จำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ สอบถามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตม.นะคะ เขาก็ได้ตอบกลับมาเขาบอกว่า ใบตม.นะคะ บัตรตม.ที่เราเที่ยวในเมืองไทยได้นะคะ ไม่สามารถไปถึงที่กรุงเทพได้นะคะ ถ้าเราจะไปกรุงเทพต้องเป็นพาสปอร์ตเท่านั้นนะคะ ถึงจะไปได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็เลยจะมาตอบให้พี่คนได้ทราบกันว่าทำไมน้องหอมถึงไปกรุงเทพไม่ได้ เพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองไม่มีพาสปอร์ตนั่นเองนะคะ ก็คือก่อนหน้านั้นน้องหอมก็เคยมีพาสปอร์ตแหละ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นเคยไปมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพพัทยาหรือ ไปหาพ่อกับแม่ที่ราชบุรีก็ไปมาแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมตอนนี้ถึงยังไปไม่ได้ เพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองไม่มีพาสปอร์ตแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นคือที่ไปก็คือใช้พาสปอร์ตแหละ แต่ว่าพาสปอร์ตที่น้องหอมใช้ก่อนหน้านั้นคือมันหมดอายุไปแล้วนะคะ แล้วก็มันใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ถ้าน้องหอมจะเข้าเมืองไทยอีกน้องหอมจะต้องทำเล่มใหม่เท่านั้นนะคะทำพาสปอร์ตเล่มใหม่เท่านั้นถึงจะเข้าเมืองไทยได้นะคะ และตอนนี้นะคะทำไมน้องหอมถึงยังไม่ไป เพราะว่าน้องหอมยังไม่ได้ทำพาสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็การที่น้องหอมจะทำพาสปอร์ตนะคะ ต่อคนมันก็คือจะหมดไป 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อ 1 เล่มนะคะ แล้วก็ถ้าน้องหอมไปคนเดียวมันก็ไปไม่ได้ ต้องพาพี่พ้นไปด้วยอยู่แล้วนะคะ ถ้าไป 2 คนคนละ 1 เล่ม เล่มละ 3,000 บาทนะคะ เอาคร่าวๆเนาะ เล่มละ 3,000 บาทก็ปาไป 6,000 แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเมืองไทยได้เราก็ต้องไปขอวีซ่าอีกนะคะ คนวีซ่าจากย่างกุ้งหรือตองจีอีกนะคะ ถ้าเราขอยื่นไปขอวีซ่าก็ตกคนละ 2,000 กว่าบาทอีกนะคะ มันก็ค่าแบบค่าพาสปอร์ต ค่าตม.ค่าพาสปอร์ต ค่าวีซ่าก็ปาไปเป็นหมื่นแล้วนะคะ มันก็เลยแบบ อาจจะ มันก็เลยทำให้แบบเรายังไปถึงกรุงเทพไม่ได้นะคะ อันนี้คือแค่เรื่องพาสปอร์ตวีซ่าเองนะคะ แล้วค่ารถค่าที่เราจะไปใช้จ่าย แล้วก็ไปค่าโรงแรมที่เราจะไปพักอีกอะไรเงี้ย มันต้องใช้เงินจำนวนมากนะคะ น้องหอมก็เลยขอมาชี้แจง แล้วก็บอกพี่ๆทุกคนในตอนนี้ว่าน้องหอมยังไม่สามารถไปถึงกรุงเทพได้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้น้องหอมก็กำลังสร้างบ้านปลูกบ้านอยู่นะคะ ก็ต้องหาเงินทำบ้านไปด้วยนะคะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปถึงกรุงเทพได้นั่นเองนะคะ แต่ยังไงก็ถ้ามีโอกาสนะคะ น้องหอมจะไปเที่ยวแน่ๆนอน จะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆแน่ๆนอนในเมืองไทยนะคะ ก็คือตอนนี้ความฝันคืออยากจะไปเที่ยวภาคอีสาน เพราะว่ายังไม่เคยไปภาคใต้นะคะ แล้วก็อยากพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลนะคะ นี่คือความฝันที่น้องหอมมีไว้นะคะ ก็อยากจะถ้ามีโอกาสจะไปแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็คือยังมีงบไม่เพียงพอที่จะไปถึงกรุงเทพได้แค่นั้นเองนะคะ ก็อันนี้คือขอตอบเลยแล้วกัน เพราะว่าหลายคนชอบถามมาว่ามาเที่ยวกรุงเทพบ้างนะอะไรเงี้ย คือเราจะพิมพ์ตอบทุกคนเลยมันก็ยาวเกินไปนะคะ ก็ ขอมาตอบเป็นคลิปแทนจะได้เข้าใจเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปคอมเมนต์ต่อไปนะคะ แล้วก็เรื่องของ คอมเมนต์นี้คือมาจากคลิปที่เราน้องหอมไปเดินบนสกายวอล์กนะคะ ก็คือมี PFC คอมเมนต์มาบอกว่าน้องหอมกลัวความสูงแน่เลยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาทำมาตรฐานได้มาตรฐานอยู่แล้วอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยมาตรฐานอะจริงๆ เพราะว่าน้องหอมไปสัมผัสตรงกระจกดูนะคะ คือด้านข้างอะคือความกระจกความหนานะคะ คือแบบประมาณนี้เลยนะคะ หนามาก แต่ว่าข้างล่างนี่คือเราไม่รู้ว่าเขาใช้ความหนาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันได้มาตรฐานดีนะคะ แต่ว่า คือเรากลัวนะคะ มันก็กลัวอยู่แล้วแหละ คือ มาตรฐานหรือไม่มาตรฐานมันก็กลัวอยู่แล้วนะคะ ในระหว่างที่น้องหอมไปยืนอยู่จุดๆนั้นนะคะ เพราะว่าอาจเป็นเพราะว่าคนเยอะเกินไปด้วยหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่ามันสั่น มันไหวไปไหวมา มันสั่นด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่น้องหอมแค่คนเดียวนะคะที่พูด คือญาติๆหลายคนก็บอกอยู่ว่ามันไหวด้วยไง มันก็แบบยิ่งเรากลัวแล้วก็สถานที่มันก็สั่นด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรากลัวเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ แต่มันไม่ได้แบบ ไหว มันไม่ได้สั่นไหวแรงขนาดนั้นนะคะ ก็แค่นิดเดียว แต่มันก็คือเรากลัวอยู่แล้ว มันก็บวกเพิ่มอีกอะไรเงี้ย ไปสั่นบวกเพิ่มแบบมันสั่นอีกอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้น้องหอมกลัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะบอกว่าน้องหอมกลัวความสูงนี่คือน่าจะขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะคะ แต่ขอตอบเลยว่าเครื่องบินน่ะน้องหอมเคยนั่งมาแล้วนะคะ แต่เครื่องบินน่ะเรามองไม่เห็นข้างล่างนะคะ ตอนเราขึ้นเครื่องบินน่ะน้องหอมก็กลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนขึ้นกับลงอ่ะมันจะแบบเสียวๆนะคะ ตอนขึ้นนี่คือมันไปเครื่องคือเขาจะไปวิ่งไปอย่างเร็วมากนะคะ แล้วก็แบบมันจะสั่นจะไหวแล้วก็ต้อง ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันเสียวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าน้องหอมเคยผ่านการนั่งเครื่องมาแล้วหลายรอบเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกกลัวขนาดนั้น เพราะว่านั่งเครื่องนี่คือเรามองไม่เห็นข้างล่าง เราไม่เห็นรอบข้างอะไรต่างๆเลย เราอยู่แค่ในข้างในเหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเรานั่งอยู่ในรถอะไรเงี้ย มันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ น้องหอมก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าไหร่นะคะ พอไปอยู่บนสกายวอล์กนี่คือบอกเลยว่าไม่มีอะไรเทียบได้เลย จนปล่อยโฮออกมานั่นแหละนะคะ <laughs> โอเคค่ะนะคะ ก็คอมเมนต์ต่อไปนะคะ แล้วก็คอมเมนต์คนต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือคำถามที่ถามมาเยอะสุดนะคะ ก็มี FC ถามบอกว่าทำไมน้องๆที่นี่พูดภาษาไทยกันชัดจังเลยนะคะ ก็คือน้องๆคนที่นี่ส่วนมากเราไปเป็น พูดภาษาไทยใหญ่กันอยู่แล้วนะคะ คนไทยใหญ่มักจะเข้าใจภาษาไทยได้ง่าย แล้วก็เข้าใจได้ดีนะคะ ส่วนมากคนที่นี่เขาก็จะดูทีวีไทยละครไทยฟังเพลงไทยกันนะคะ ก็เวลาพูดคุยก็อาจจะพูดได้ดีกว่า เข้าใจได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ เพราะว่า สำเนียงมันก็ไม่ค่อยได้แตกต่างจากภาษาไทยเท่าไหร่นะคะมันก็เลยอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้จึงทำให้น้องๆพูดไทยได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะใช่อยู่แล้วแหละนะคะ <laughs> คิดว่าใช่อยู่แล้วแหละ เพราะว่าน้องๆทุกคนพูดได้ แต่บางคนแค่ไม่กล้าพูด เพราะว่าไม่เคยไปพูดคุยกับใคร ก็เลยไม่กล้าพูดกับคนอื่นแค่นั้นเองนะคะ ถ้าพูดบ่อยๆก็อาจจะชิน ไปแค่นั้นแหละนะคะ โอเคนะคะ ก็เรื่องคอมเมนต์คำสุดท้ายแล้วกันนะคะ ก็คนนี้คือถามเข้ามาบอกว่า อะไรนะ เขาไม่พูดกันว่า เพราะว่าในคลิปอะน้องหอมพูดไปบางคำก็ไปสอนภาษาไทยอะไรอย่างงี้ไง เพราะว่าคนทางนี้นะคะ ถ้าไปเรียนภาษาไทยอะเราจะพูดกันว่าไปสอนหนังสือ เราจะพูดอย่างนี้มากกว่า แต่ถ้าเป็นคนไทย ถ้าคำว่าสอนนั้นมันต้องใช้คุณครูเท่านั้นถึงจะใช้ได้ เพราะว่าคุณครูต้องมาสอนนะคะ แต่อันเนี้ยส่วนตัวน้องหอมเองก็เข้าใจอยู่ แต่มันติดปากตรงที่ว่าคนไทยใหญ่อะถ้าไปเรียนหนังสือเขาจะพูดคำว่าไปสอนหนังสือ เขาจะพูดอย่างนี้ไง มันก็เลยแบบทำให้เราติดนิสัยแบบการพูดคำว่าสอนไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเลยแบบเวลาพูดในคลิปก็คือน้องหอมก็อาจจะมีบางครั้งที่พูดไว้ว่าน้องพาน้องๆไปสอนหนังสือไทยอะไรเงี้ย มันก็ติดกับ ภาษาที่เราพูดบ่อยๆนั่นแหละนะคะ ที่จริงมันก็คือการเรียนไปเรียนนี่คือภาษาไทยที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าคำว่าสอนนี่คือคุณครูเท่านั้นเนาะที่เป็นคนพูดอะไรเงี้ย ต้องใช้กับคุณครู คุณครูเป็นคนสอนอะไรเงี้ย เข้าใจนะคะ แต่ที่มาแปลให้ก็เพราะว่าคนส่วนมากคนทางนี้เขาจะถ้าไปเรียนเราจะเรียกกันว่าไปสอนอย่างนี้มากกว่านะคะ มันก็เลยอาจจะ สลับกันแบบ มีงงๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ ทั้งความรู้สึกแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ก็ได้มาตอบให้พี่ๆทุกคนได้เข้าใจเลยทีเดียวนะคะ ว่าหลังจากไปเมืองไทยมีความรู้สึกอะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไร ได้เรียนรู้อะไรจากเมืองไทยบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้มาตอบคอมเมนต์หลายๆคนนะคะ ก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองก็คือแบบยุ่งงานตลอดเลยนะคะ แล้วก็ช่วงหลังนี้ก็คือมีงานวัดมีอะไรอย่างเงี้ยน้องหอมก็ต้องไปเฝ้าแทมโพลีนนะคะ ที่เรามีไว้อยู่แล้วนะคะ ไปเฝ้าแทมโพลีนทุกคืนเลยนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ว่างนั่นเองนะคะ แล้วก็แบบต้องหาเวลาถ่ายทำคลิปอีกนะคะ ตัดต่อคลิปอีก ทำงานบ้านอีก ซักเสื้อผ้าดูแลน้องพลอยหอมอีกอะไรเงี้ย มันแบบ งานบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ งานก็คือไม่ได้งานอะไรหรอกแต่งานบ้านของเรานี่แหละนะคะ งานประจำก็คือ YouTube นี่แหละที่ต้องทำทุกวันนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้น้องหอมยุ่งไปใหญ่หลาย ๆ เรื่องเลยนั่นเองนะคะ ก็เลยมาบอกให้ในคลิปนี้ให้ได้เข้าใจกันทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยหลายๆคนนะคะ ที่น้องหอมบางคนก็อาจจะได้ตอบคอมเมนต์บางคนก็อาจจะไม่ได้ตอบนะคะ แต่ว่าน้องหอมไม่ใช่ว่าเลือกตอบนะคะ ถ้าน้องหอมว่างน้องหอมตอบได้ น้องหอมก็คือจะเข้ามาตอบ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ว่างก็อาจจะไม่ได้ตอบทุกๆคนนั่นเองนะคะ ก็โปรดให้พี่ๆทุกคนเข้าใจน้องหอมด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องหอมก็หมดคำพูดแล้วนะคะ ยังไงก็น้องหอมจะขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วฝากพี่ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ แล้วฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย